GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ re-rank ไปแล้วนะฮะโอ้โหได้รับเพชรกันแบบล้นหลามเหลือเกินบางคน หกพัน เจ็ดพัน เพชรเลยทีเดียวครับผมและก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่คนรอเพชรก่อนที่จะเอาตัวละคร ตัวเก่งอย่างซากุรางิร่างหัวเกรียนนะครับผมเพราะว่าใช้หนึ่งลูกแก้วบวก สามพัน เพชรนั่นเองครับผมแล้วก็เจอตอนนี้เฉพาะระหว่างเวลานี้นะโอ้โห เจอใน rank บ่อยมากมากซากุรางิหัวเกรียนนะเพราะว่าเริ่มซื้อเอามาปั้นกันแล้วครับผมแล้วก็โหดมากๆครับผมแล้วในเรื่องของการ rebound ที่ไม่ต้องพูดถึงนะซากุรางิเนี่ยโอ้โห rebound เก่งมากร่างสอง rebound เก่งยังไม่พอยังแวบไปทำแต้มโดยการชูตกลางอีกโอ้โหน่าปวดหัวมากใครมาฮะ main เซนเตอร์แล้วเจอซากุรางิร่างสองเนี่ยโอ้โหยิ่งเล่นตัวจุนเล่นตัวอาคางิเล่นตัวกอแลเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงนะตามไม่ค่อยทันจริงๆครับผม แต่วันนี้นะฮะผมมีเซนเตอร์ครับผมอยู่หนึ่งคนที่เอามาปราบซากุรางิร่างหัวเกรียนได้พออยู่หมัดนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่นะฮะปั้นได้ง่ายๆสายฟรีก็ปั้นได้ครับผมแล้วก็ต่อกรได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่าเซนเตอร์ที่ผมพูดถึงนั้นเป็นใครครับผมไป let's go ฮะตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือคนนี้เลยครับผมฮานากาตะโทโอรุร่างหนึ่งนั่นเองครับผมทำไมถึงต้องเป็นฮานากาตะร่างหนึ่งนะเรามาพูดถึงข้อหนึ่งกันก่อนครับผมข้อหนึ่งที่ต้องเป็นฮานากาตะร่างหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นตัวละครสายฟรีที่ปั้นได้ง่ายๆเลยครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เพชรในการปั้นตัวละครฮะมันใช้บัตรฝึกปกติในการปั้นครับผมสิบห้าบัตรฝึกต่อหนึ่งบัตรนะฮะแล้วก็ซื้อได้ทุกวันครับผมต่างจากเพชรที่ซื้อได้สิบอันต่อหนึ่งอาทิตย์นั่นเองครับผมนี่คือข้อหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อสองกันต่อเลยครับผมมาพูดถึงข้อสองกันต่อครับผมทำไมถึงต้องเป็นฮานากาตะล่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าครับผมฮานากาตะล่างหนึ่งเนี่ยมันได้เปรียบในเรื่องของการ rebound ต่อซากุรางิร่างสองเล็กๆครับผมโอ้โห พูดถึงขนาดนี้บางคนแบบหูพี่มันจะได้เปรียบยังไงร่างสองของซากุรางิเนี่ยมันโหดจะตายอยู่แล้วนะฮะต้องมาดูข้อนี้เลยครับผมสิ่งที่ผมพูดในเรื่องของการได้เปรียบนะฮะต้องนึกสภาพซากุรางิร่างหนึ่งกับร่างสองมันแตกต่างกันนะซากุรางิร่างหนึ่งนึกภาพตามนะครับผมมันจะ rebound ในการวิ่งช่วยครับผมมันจะทำให้ซากุรางิร่างหนึ่งเนี่ยโหดในเรื่องการ rebound นะฮะแต่ซากุรางิร่างสองครับผมจะ rebound เป็นแนวตรงครับผมกระโดดขึ้นไปตรงๆนะสังเกตไหมเมื่อใช้ร่วมกับท่าเคาะบอลแล้วด้วยเนี่ยมองเห็นภาพใช่ไหมฮะเคาะบอลขึ้นปุ๊บแล้วกระโดด rebound ขึ้นปั๊บครับผมนี่แหละฮะสิ่งที่ฮานากาตะร่างหนึ่งได้เปรียบครับผมมาดู skill อันนี้เลยครับผมอ่าเป็นพรสวรรค์ของฮานากาตะนะครับผมนั่นก็คือ skill พุ่งแย่ง rebound ครับผมอันนี้เลยครับผม skill พุ่งแย่ง rebound ฮานากาตะโทโอรุในสภาพเร่งนะฮะ speed นะครับผมจะเร่ง speed พุ่งจำได้สูงขึ้นนะฮะแย่ง rebound บอลได้สูงยิ่งขึ้นครับผมมันหมายความว่ายิ่งกดวิ่งครับผม ตัวฮานากาตะเนี่ยจะพุ่งแย่ง rebound ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้คืออันแรกนะอันที่สองมาดูกันต่อนะฮะพลิกตัวนะครับผมเมื่อลูก rebound อยู่ข้างๆหรืออยู่ข้างหลังฮานากาตะนะฮะฮานากาตะจะเปลี่ยนทิศทางพุ่งแย่ง rebound นี่คือสองอันที่ดูได้เปรียบนะนึกสภาพตามนะครับผมเวลาซากุระงิกระโดด rebound จะเป็นแนวตรงอ่ะนั่นคือสิ่งที่ซากุระงิร่างสองทำได้แต่ครับผมถ้าฮานากาตะนะครับผมอัพอันนี้แล้วเนี่ยแล้วกดวิ่งไปด้วยครับผมโอ้โหมันจะทำให้ฮานากาตะเนี่ยได้เปรียบของการ rebound นะครับผมต่อซากุระงิร่างสองนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับผมคือข้อสองครับผมเดี๋ยวไปดูข้อสามมันจะประติดประต่อกันนะครับผมไปดูข้อสามนะครับผมข้อสามก็คือครับผมอันนี้เลยครับผมศักยภาพครับผมอ่าศักยภาพนะฮะฮานากาตะโทโอรุอันนี้ถูกแล้วนะฮะฮานากาตะโทโอรุมันจะ rebound ได้ดีขึ้นเมื่อมันวิ่งใช่ไหมเราก็ใส่อันนี้ให้มันด้วยครับผมนั่นก็คือพุ่งแย่ง rebound ในสถานะ up speed ทักษะ rebound จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมโอ้โหเท่ากับว่าอ่าซากุระงิร่างสองเนี่ยกระโดด rebound ในแนวตรงปุ๊บแต่เราใช้ฮานากาตะโทโอรุวิ่ง rebound จะได้เปรียบเพิ่มอ่า up ขึ้นไปอีกแล้วก็ได้เปรียบของการใส่ศักยภาพอันนี้เข้าไปอีกครับผมโอ้โหถือว่าเป็นสองเท่าเลยทีเดียวครับผมไหนๆก็มาดูศักยภาพนะศักยภาพผมจะใช้อยู่สองเซตนะสีเหลืองครับผมนั่นก็คือกำแพงวงในครับบวกเรื่องชูตกลางแล้วก็เรื่องบล็อกครับผมเพราะว่าตัวฮานากาตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ชูตกลางได้แม่นพอสมควรนะครับผมผมจึงใช้ชูตกลางแล้วก็บล็อกมาช่วยในเรื่องของการบล็อกนั่นเองเพราะฮานากาตะล่างหนึ่งเนี่ยมันบล็อกไม่ค่อยเก่งนั่นเองครับผมส่วนอีกเซตหนึ่งก็คือชูตกลาง rebound เสริมวงในนั่นเองฮะอ่ามาบวกเรื่องชูตกลางแล้วก็ช่วยในเรื่อง rebound ครับผมส่วนสีฟ้าใช้ super jump ครับผมช่วยในเรื่อง jump แล้วก็ชูตกลางอีกนั่นแหละฮะช่วยให้กระโดดสูงแล้วก็ rebound ได้ดียิ่งขึ้นส่วนสีเขียวใช้ อ่า super rebound นะครับผมบวกเรื่อง jump แล้วก็ rebound ครับผมคือใช้เซตนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงข้อต่อไปกันต่อได้เลยฮะไปครับผมมาพูดถึงข้อสี่กันต่อได้เลยครับผมทำไมถึงต้องเป็นฮานากาตะร่างหนึ่งนะครับผมในบรรดาเซนเตอร์สายฟรีที่ไม่ได้ใช้เพชรในการอัพพรสวรรค์ก็จะมีอูซุมิจุนอาคางิใช่ไหมครับผมแล้วก็ฮานากาตะร่างหนึ่งครับผมตัวฮานากาตะร่างหนึ่งเนี่ยวิ่งไวที่สุดแค่นั้นเองครับผมสามารถเอามาโซนซากุรางิได้อย่างดีเลยครับผมนึกสภาพถ้าเราเล่นเซนเตอร์โดยใช้จุนเนี่ยแล้วต้องตามประกบซากุรางิร่างสองเนี่ยโอ้โหนรกเลยนะฮะจะวิ่งไปประกบซากุรางิก็ step ออกด้านข้างกระโดดชูดกลางโอ้โหเรียบร้อยโดนทำแต้มไปซะจะเฝ้าอยู่ใต้แป้นนะฮะโอ้โหซากุรางิก็ว่างครับผมชูดกลางเอาชูดกลางเอาพอจะวิ่งออกไปตามซากุรางิชูดพอชูดไม่ลงซากุรางิวิ่งตัดหน้าเรามา rebound ได้เฉยนะครับผมเพราะว่าตัวละครอย่างซากุรางิสองเนี่ยร่างสองเนี่ยมันวิ่งไวมากๆครับผมอ่ะจึงจำเป็นต้องใช้ฮานากาตะโทโอรุนะฮะในการโซนวิ่งตามครับผมแล้วที่บอกไปครับผมตัวฮานากาตะโทโอรุเนี่ยมันสามารถ rebound ได้ฮะโดยการกดวิ่งจะเพิ่มนะฮะ buff การ rebound ขึ้นไปอีกครับผมนึกสภาพเราวิ่งโซนออกไปฮะตามซากุรางิซากุรางิโดนเราตามประกบเนี่ยโดนบางทีโดนบล็อกเนี่ยนี่ก็เกิดประโยชน์ละบางทีบล็อกไม่ได้รบกวนเขาได้ก็ยังดีพอชูไปลงเราสามารถวิ่งเข้ามาครับผมแย่ง rebound ได้นั่นเองครับผมแล้วอีกอย่างที่ต้องพูดถึงนั่นก็คือหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งสิครับผมกระตาร่างหนึ่งเนี่ยครับผมมันสามารถทำแต้มได้เหมือนอย่างซากุรางิร่างสองเลยครับผมเองชุดกลางได้ข้าก็ชุดกลางได้นะครับผมนึกสภาพเวลาเราบุกนะครับผมเราสามารถโซนให้นะฮะให้ซากุรางิร่างสองออกมาประกบเราได้เช่นกันนะเองไม่ประกบข้าเลยข้ายิงสองแต้มนะชุดกลางเลยนะอ่าพอนะครับผมซากุรางิออกมาโซนเราเนี่ยใต้แป้นก็ว่างครับผมเพื่อนเราสามารถทำแต้มได้ง่ายๆเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าใต้แป้นนั่นเองครับผมไม่ว่าจะ dunk หรือว่าชูตหรือว่า layup นะครับผมอันนี้คือข้อดีนะอ่าหนามยอกก็เอาหนามบ่งแค่นั้นเองครับผมอ่าพอเราชูตไม่ลงอ่าสลับกันนะพอฮานากาตะล่างหนึ่งชูตไม่ลงสามารถวิ่งเข้าไป rebound แข่งกับอ่าตัวซากุรางิร่างสองได้ด้วยแถมจะได้เปรียบเล็กๆนะเพราะว่ามันมีเรื่องของการ buff ในการวิ่ง rebound นั่นเองครับผมที่ผมพูดไปแล้วอธิบายไปแล้วในข้างต้นนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใน rank ได้เลยว่าผมจะเล่นฮานากาตะล่างหนึ่งฮะสู้กับซากุรางิร่างสองยังไงครับผมไป let's go ครับผม โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมของผมก็จะมีฮานากาตะล่างหนึ่งเป็นเซนเตอร์นะครับผมมีฟุกุดะเป็นตัวทำคะแนนวงในแล้วก็มิจิเป็นตัวยิงวงนอกนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีมากิเป็น point guard มีเซนเตอร์จะเป็นอย่างซากุรางิแล้วก็คิโยตะเป็นตัวทำคะแนนวงในนะครับผม แมตช์นี้น่าจะเล่นยากพอสมควรเลยนะ เพราะว่าต้องระวังใต้แป้นเพราะคิโยตะสามารถ dunk ได้ครับผม แล้วก็ต้องตามโซนซากุรางิร่าง สองครับผม มาดูกันจับบอลว่าใครจะได้บอลไปครับผมอุ้ยเป็นซากุรางิที่ได้บอลนะฮะ มากิส่งให้คิโยตะแหวกเข้าไปส่งให้ซากุรางิอีกทีแล้วก็ step shoot โอ้โหนี่แหละสิ่งที่น่ากลัวครับผม step ที่หายว่าตามไม่ทันเลยนะ และต้องมาระวังใต้แป้นอีกครับผมมาดูกันต่อส่งให้กับฟุกุดะแหวกเข้าไป ผมพยายามโซนให้ซากุรางิตามออกมานี่แหละครับผมพยายามโซนนะฮะให้ซากุรางิตามเรามานะครับผมแล้วเพื่อนเราสามารถทำแต้มได้นะครับผมมาดูกันต่อจังหวะนี้มากิส่งให้ นี่นะครับผู้ไม่นั้นขาดคำครับผมต้องระวังการ dunk ด้วยนะครับผมโดนไปเต็มๆเลยครับผมมาดูกันต่อจังหวะนี้ผมว่างๆแล้ว fadeaway เลยครับผมนี่แหละครับผม หนามยอกต้องเอาหนามบ่งเองชุดได้ข้าก็ชุดได้นะครับผมไปดูกันต่อฮะมากิแหวกล้มไปแล้วส่งให้คิโยตะโอ้โห layup เข้าไปครับผมนำไปอีกแล้วหกต่อสี่นะฮะมาดูกันต่อครับผมส่งให้ฟุกุดะหมุนตัวแล้วก็ dunk สวยงามหกหกแล้วนะฮะผมก็พยายามจะเดินโซนบ้างแล้วก็ระวังใต้แป้นเพราะว่ามีลิงนะครับผมจังหวะนี้ผมไปโซนแล้วฮะเขาชูดไม่ลงแล้วก็หูคิโยตะ rebound ได้แล้วก็ dunk โอ้โหไม่ทันจริงๆครับผม ช่างใจนะจะออกไปตามสกุลิงิหรือเปล่าครับผมมาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้ชูสามแต้มโอ้โหโดนนะฮะสะบัดราชันไหมครับผมเขาได้บอลคืนมาที่ไงส่งให้จังหวะนี้ dunk ไม่ลงแล้วก็ rebound ด้วยสกุลิงิครับผมแล้วก็ทำไงกันต่อมากิหลอกหนึ่งครั้งส่งให้ลิง dunk เข้าไปอีกแล้วนี่ครับผม <laughs> มันเป็นตัวละครที่ไม่มี skill block นะฮะกระตะล่าหนึ่งนะครับผมก็ต้องวัดกันไปจังหวะนี้ ลงจนได้ครับผมมิจี้หมุนตัวชูสามแต้มตามมาแล้วเก้าต่อสิบนะครับผมเหลือเวลาอีกสามนาทีจังหวะนี้ดูไงกันต่อผมโซนๆอยู่ตรงกลางครับผมตามบ้างเข้าใต้แป้นบ้างตามบ้างเข้าใต้แป้นบ้างนะฮะจังหวะนี้บล็อกได้จนได้ครับผมโอ้โหบล็อกลิงไปจังหวะหนึ่งครับผมแต่เขายังเก็บบอลได้ส่งให้ลิง step หรือเปล่าหลอกให้สโกลิงิเข้าไปทำไมส่งให้มากิอีกหนึ่งรอบมากิอุ้ยเปิด ulti ครับผม เรียบร้อยสิบสอง เก้าครับผมมาดูกันต่อครับผมเขาชูดสามแต้มเลยไม่ลงผมวิ่งไป rebound ได้นี่แหละฮะต้องวิ่งแล้วก็จับบอลปุ๊บลงมาปั๊บกระโดด fade เลยทันทีครับผมโอ้โหลงไปนะฮะตามมาแล้วสิบเอ็ด สิบสองครับผมมาดูกันต่อครับผมค่อยๆโซนไปนะฮะจังหวะนี้อื้อหือช่างใจเลยครับผมตามไม่ทันนะ <laughs> สองใจจะออกไปปุ๊บก็ห่วงใต้แป้นครับผมมาดูกันต่อจังหวะนี้ไงแล้วก็ layup เข้าไปครับผมลักไก่ง่ายๆสิบสาม สิบสี่แล้วครับผมมาดูกันต่อฝั่งเขาจะเอายังไงกันต่อครับผมเนี่ยฮะผมก็พยายามโซนๆสองที่นะระหว่างใต้แป้นกับตัวสกุลิงินะครับผมนี่ฮะวิ่งออกไปละโซนๆดูฮะ ยังไงมากิหลอกให้สกุลิงิชูดไม่ลงหรือเปล่าลงครับผมโอ้โหขนาดรบกวนนะฮะสิบหก สิบสามนะครับผมมาดูกันต่อฝั่งผมได้ถือบอลส่งให้มิจี้ชูดเลยครับผมโดนรบกวนลงครับผมสิบหก สิบหกครับผม แม่นจริงๆเหงื่อตกเลยฮะฮิโยตะดูกันต่อครับผมมากิหลอกให้ลิงลิงทำไงจะกล้า dunk อีกไหมมาดูกันต่อแหวกให้ลิงลิง dunk อีกแล้วโดนผมบล็อกไปครับผมจับทางได้แล้วนะฮะจับจังหวะเริ่มจับจังหวะได้แล้วก็ส่งให้ฟุกุดะชูดไม่ลงจังหวะนี้ผมวิ่งไป rebound นี่แหละฮะสิ่งที่ได้เปรียบสำหรับซากุรางินะอืมก็คือการวิ่งไป rebound นั่นเองจังหวะนี้ฟุกุดะโดนบล็อกไปครับผมแต่มิจจี้เก็บบอลได้ส่งให้มิจจี้อีกหนึ่งรอบมิจจี้เปิด ulti สองครั้งแล้วก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยโอ้โหวิ่งไปเอาบอลกันสกรีได้บอลครับผมส่งให้มากิอีกหนึ่งรอบมากิแหวกเข้าไปส่งหรือเปล่าให้กับมากิอีกหนึ่งรอบแหวกส่งให้ไงลิงชูดโอ้โหเรียบร้อยไม่มีใครประกบครับผมโอ้โหนำไปอีกรอบสิบแปด สิบหกครับผม มาดูกันต่อครับผมมิจี้ได้ถือบอลนะครับผมทำไงชุดเลยเรียบร้อยสิครับผมโดนสะบัดราชันเสียต่อหน้าต่อตามากิอย่างนี้เขาได้ถือบอลอีกหนึ่งรอบนะฮะผมพยายามจะโซนสกุริมาฮะมากิหลอกให้สกุริ step ไปด้านข้างโดนผมบล็อกสิครับผมจ้องไว้อยู่แล้วจังหวะนี้มิจี้คว้าบอลได้ทำไงหลอกครั้งสองครั้งหลอกสามครั้งแล้วก็ชูดสามแต้มเลยเรียบร้อยสิครับผมโอ้โห อย่ามาหือกับมิจี้ตอนเปิด ulti ครับผมสามคนก็เอาไม่อยู่จริงๆจังหวะนี้ครับผมลิงได้ถือบอลส่งให้มากิมากิแหวกส่งให้ลิง step เข้าไปด้านในทำไงครับผมผมพยายามจะจังหวะนี้พยายามจะโซนใต้แป้นครับผมกับซากุระงินะส่งให้คิโยตะ dunk โอ้โหเรียบร้อยนี่แหละฮะความสองจิตสองใจครับผมจังหวะนี้ผมได้ถือบอลส่งให้กับมิจี้หมุนสองครั้งชุดสามแต้มหลอกสิครับผมแล้วก็ส่งให้ฟุกุดะ layup ครับผมโอ้โห มากิสบาราชันว่าวเลยครับผมคิดว่ามิจี้จะชุดสามแต้มนะฮะมาดูกันต่อมากิหลอกให้ลิงคืนมาที่ซากุระงิผมพยายามจะโซนใต้แป้นไว้นะฮะดูกันต่อหลอกให้กับลิงลิงหลอกลักไก่ชุดไม่ลงผม rebound ได้สิครับผมซากุระงิไม่ได้อยู่ใต้แป้นนะฮะดูกันต่อจังหวะนี้หมุนมาเจอเท้าแท้ๆครับผมมิจี้โดนบล็อกไปครับผมแล้วก็ส่งให้ซากุระงิครับไปส่งมาที่ลิงลิงทำไงคืนมาที่ไงมิจี้มิจี้ตามมากิอยู่แล้วก็มากิหลอกให้ลิงลิงแล้วก็ส่งให้กับโอ้โหซากุระงิชุดลงๆด้านนอกลงไหมครับผมไม่ลงเฉยผม rebound ได้สิครับผมซากุระงิไม่อยู่แล้วก็ส่งให้มิจี้ชุดสามแต้มเข้าไปครับผมโอ้ยถือว่าเป็นดวงแท้ๆนะครับผม ชุดโล่งๆไม่ลงนะซากุระงินะฮะมาดูกันต่อครับผมมากิได้ถือบอลชูดลักไก่เรียบร้อยระดับมากิคงไม่พลาดนะครับผมมาดูกันต่อฟุกุดะได้ถือบอลครับผมส่งให้กับไงมิจิทำไงไงหลอกให้ฟุกุดะหลอก layup เข้าไปเอาห่างไว้ก่อนนะครับผมสี่คะแนนเป็นยี่สิบหกต่อยี่สิบสองนะครับผมเหลือเวลาอีกสามสิบหกวินาทีนะครับผมมากิได้ถือบอลอีกแล้วมากิหลอกส่งให้กับลิงลิงเปิด ulti โอ้โหบล็อกไม่ได้จริงๆครับผมโอ้โหซีดเลยฮะมาดูกันต่อครับผมมิจี้ได้ถือบอลมิจี้ส่งให้กับผมผมคืนมาที่ฟุกุดะแล้วก็มิจี้ดึงมากิออกข้างนอกก่อนแล้วก็ส่งให้ฟุกุดะ ulti เลยครับผม ถือว่าเป็นการเล่นที่ฉลาดนะต้องดึงมากิออกก่อนไม่งั้นโดนสะบัดราชันนะครับผมแล้วก็เปิด ulti ซ้ำได้ไวแทนมิจี้จังหวะนี้เปิด ulti แล้วลิงโอ้โห บล็อกไม่ได้จริงๆอะยอมเลยฮะมาดูกันต่อครับผมผมได้ถือบอลส่งให้กับไงผมส่งให้หลอกให้กับยังไงคืนมาที่หลอกให้ สุดจริงๆจังหวะนี้นะครับผมเมจี้หลอกจะชูสามแต้มเข้าข้างในให้ฟุกุดะฟุกุดะหลอกอีกทีแล้วก็ส่งคืนมาที่มิจี้ชุดอีกทีจังหวะนี้มากิชุดเลยไม่ลงครับผมฟุกุดะ rebound ได้ส่งให้กับไงผมส่งมาคืนที่ผมผมทำไงเปิด ulti สิครับผมหลอกไปหนึ่งจังหวะแล้วก็สบาราชันว่าวไปครับ เท่าไหร่แล้วฮะสามสิบสอง ยี่สิบหกแล้วครับผมลิงลิงไปโดนหู steal ไปผมไงครับผมผมทำไง step แล้วก็ fade ลูกสุดท้ายเรียบร้อยสามสิบสี่ ยี่สิบหกชนะไปครับผมโอเคครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลย let's go โอเคครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมอ่าชัยชนะเป็นของทีมผมนะครับผมสามสิบสี่ต่อยี่สิบหกครับผม เอ็ม วี พี เป็นของมิจจี้ยังไม่ต้องสงสัยเลยครับผมทำไปถึงสิบหกแต้มเลยทีเดียวครับผมส่วนผมฮานากาตะครับผม rebound ได้ถึงสี่ครั้งมากกว่าซากุรางิร่างสองนี่ครับผมแล้วก็บล็อกไปถึงสามครั้งทำแต้มถึงแปดคะแนนครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นตัวละครตัวฟรีตัวหนึ่งนะที่สามารถเอามาสู้กับซากุรางิได้ดีพอสมควรเลยนะเป็นตัวละครที่แนะนำเลยนะครับผมอย่างที่บอกว่าหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งครับผมทำแต้มได้เราก็ทำแต้มได้เขาดึงเราออกนอกแป้นได้เราก็ต้องดึงเขาออกจากแป้นได้เหมือนกันครับผมอ่าท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการรีวิวตัวละครตัวฟรีสายฟรีที่สามารถเอามาต่อกรกับตัวโหดอย่างซากุรางิร่างสองได้นั่นเองครับผมหวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ